มาค่ะทุกคน ภารกิจ ไปทำธุระในเมืองนะคะทุกคน กว่าสิฮอดนะคะ หลังจากที่แวะร้านต้นไม้เสร็จนะคะ สถานีต่อไปของเราคือ โกลบอลเฮาส์นะคะทุกคน บ่ได้ตั้งใจแวะหรอกค่ะ โกลบอลเฮาส์นี่ก็ไม่ใช่ธุระของเจ๊ปิ๋มเลยนะคะทุกคน ธุระก็คือต้องไปเฮ็ดธุระในเมืองต่างหากนะคะ แต่ช่วงนี้เนาะ ถ้าเว้าก็ทำบ้านสวนเนาะ โอ้ย กับบ้านสวนกับหลังน้อยๆ น่ารักน่ารักนะคะ แต่มันจะเป็นเหมือนอัตโนมัติเลยนะคะทุกคน คือถ้าผ่านร้านต้นไม้ หรือว่าถ้าผ่านร้านวัสดุก่อสร้างนี่ อื้อหือ มันเหมือนโรคจิตชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ต้องแวะ อันเจ๊ปิ๋มบ่อยากเว้าเลยนะคะว่า ที่แวะโกลบอลเฮาส์นะคะ คือเราแวะเฉยๆนะคะทุกคน แวะดูเฉยๆ คือมีโครงการต่อไปคืออยากจะได้พื้นไม้ ที่เราจะทำต่อออกมา เพราะว่าเจ๊ปิ๋มเห็นตรงระเบียง ตรงที่จะขึ้นตรงกระท่อมหลังเล็กๆบ้านสวนเรานะคะทุกคน มันเปื้อนตอนฝนตกนะคะ เจ๊ปิ๋มก็เลยอยากจะได้ประมาณแบบ ชานพักเนาะ ชานพักใหญ่ๆ ชานพักใหญ่ๆ ประมาณ 3 คูณ 6 เมตร อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> เอามีชานพักออกมาอีกนะคะทุกคน อันนี้ก็คือต้องมาเบิ่งประมาณว่าอยากรู้ว่าเราอยากจะได้ไม้เฌอร่าหรืออะไรสักอย่างเป็นไม้พื้นนะคะทุกคน ถ้าต่อออกไปแล้วที่ทนแดดทนฝนประมาณนี้นะคะ แต่เจ๊ปิ๋มก็มาเบิ่ง อันนี้ก็ได้ความรู้ใหม่นะคะทุกคน วันนั้นที่เข้าไปโกลบอลเฮาส์ไม่ได้อะไรสักอย่างนะคะทุกคน ก็เหมือนกับมาเดินห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ย มาเดินดูแล้วมันไม่ถูกใจนะคะทุกคน แต่ว่าบทสรุปมีแล้วนะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มรู้มีในใจแล้วนะคะว่าจะทำยังไงที่จะทนแดดทนฝนนอกจากวีว่าบอร์ดแล้วก็ซีเมนต์บอร์ดแล้วยังมีไม้ระแนงไม้ที่ทนกับแดดกับฝนอีก มันมีอีกอันนึงนะคะ มีอยู่ในใจเจ๊ปิ๋มแล้วเดี๋ยว อันนี้ถ้าเบิ่งถ้าติดตามด้วยค่ะว่าเจ๊ปิ๋มสิเลือกหยังเป็นชานพัก เป็นเตียงใหญ่ เป็นเตียงใหญ่นะคะเนาะ ต่อด้านข้างออกมานะคุณ หลังจากที่เลาะประมาณเกือบชั่วโมงเด้อค่ะเด้อ แต่ไม่ได้อะไรนะคะทุกคน เราก็ไปทำธุระในเมืองเสร็จ ขากลับก็แวะเอานักเรียนน้อยนะคะ <laughs> แวะเอาพี่เป็นปื้มนะคะทุกคน เรียนพิเศษนะคะทุกคน ซึ่งสภาพตอนเช้าวันนั้นก็คือแต่งเป็นผียายช่วยหรือผีตาช่วยนี่นะคะ แล้วมาดูสภาพตอนขากลับนะคะทุกคน สภาพพี่เป็นปื้มตอนกลับน่ะ ก็คือหน้านี่กลับไปก็คือตอนที่กลับไปนะคะ ล้างแล้ว ก็คือไม่ออกนะคะทุกคน จักสิใช้เวลาจักมื้อนะคะ พี่เป็นปื้มก็บอกว่าประกวดได้ที่ 1 นะคะทุกคน รางวัลได้ 65 บาทนะคะทุกคน เบิ่งเด้อ 65 บาท เจ๊ปิ๋มต้องมาให้รางวัลลูกอีกนะคะทุกคน เป็นหมูกระทะชุดใหญ่จุกๆ ไปเลยนะคะทุกคน ข้ออ้างก็คือเจ๊ปิ๋มก็อยากจะกินอยู่แล้วนะคะ หมูกระทะ ก็จัดไปนะคะ แบงค์เทานี่ก็คือมีทอนอยู่ประมาณ 40 กว่าบาทนะคะทุกคน ก็นานๆ ที นานๆ ทีหรือนานๆ ทีก็ไม่รู้นะคะทุกคน เย็นนี้ก็คือสรุปนะคะ ธุระก็เสร็จนะคะ แต่ว่าเราแวะก่อน แวะหลายที่นะคะ เพื่อสิเสร็จธุระ เย็นนี้ก็คือจัดหมูกระทะไปจุกๆ นะคะทุกคน แต่ซื้อหมูกระทะเสร็จก็ยังไม่ได้กลับนะคะทุกคน แวะอีกแล้ว มันเป็นมื้อแวะมื้อนี้นะ ก็แวะบ้านสวนนิดนึงนะคะ เข้าไปดูความเรียบร้อยแป๊บนึงค่อยกลับนะคะทุกคน สรุปนะคะ มื้อนี้ก็แวะตั้งหลายที่นะคะ กว่าจะถึงธุระของตัวเองเสร็จนะคะทุกคน คืนนี้ก็คือกินหมูกระทะแน่นอน เราแวะบ้านสวนแป๊บนึงนะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มเห็นนาเป็นปื้ม เจ๊ปิ๋มก็อดขำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย เบิ่งก็ผม <laughs> ขอหัวเราะอีกก่อน เห็นตอนใด เห็นคลิปนี้ทีไรก็อดหัวเราะไม่ได้สักทีนะคะทุกคน มาในบรรยากาศบ้านสวนเจ๊ปิ๋มกำลังเป็นรูปเป็นร่างนะคะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน มาค่ะ คืนนี้เย็นนี้ก็กินหมูกระทะด้วยกันนะคะทุกคน มาเด้อ บัดนี้แซ่บแน่นอน ขอคอนเฟิร์มเลย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะ